ในการดูแลสุขภาพนะครับเราเลี่ยงไม่พ้นนะครับที่จะต้องดูแลนะครับผ่านโรงพยาบาลสถานพยาบาลต่างๆนะครับซึ่งเป็นจุดเน้นของเราในใน ช่วงที่ผ่านมาครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับแนวคิดเนี่ยเราขยายมากขึ้นนะครับว่าสุขภาพนั้นไม่ใช่แค่อยู่ในโรงพยาบาลนะหรืออยู่ในมือหมอพยาบาลเท่านั้นนะครับแต่ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะ มีส่วนร่วมในการดูแลนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้แต่พฤติกรรมอย่างเดียวก็ไม่เอ่ออาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่สภาพแวดล้อมระบบกลไกอย่างเงี้ยครับต้องเข้ามาร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการทำงานของเรานะครับเราเลยต้องหนึ่งก็คือให้ความรู้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานอย่างเงี้ยแต่ความรู้อย่างเดียวไม่เพียงพอต้องมีการให้เครื่องมือด้วยนะเครื่องมือไว้อย่างเช่นกฎหมายกฎระเบียบต่างๆนะครับนะฮะ การสื่อสารสาธารณะนะการพัฒนาศักยภาพหรือการทำงานยังไงให้ภาครัฐนะระบบใหญ่เลยนะเห็นความสำคัญแล้วก็ช่วยกันออกเครื่องมือออกมาจะเห็นว่าเรามีกฎหมายหลายตัวที่ออกมาอย่างเช่นควบคุมการควบคุมยาสูบการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยกำกับนะฮะแล้วก็สร้างกติกาสังคมใหม่ก็จะทำให้มันเอื้อต่อการมีสุขภาพดีร่วมด้วยอันนี้แหละฮะเป็นตัวอย่างของการทำงานที่จะต้องไปปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่ส่งผลต่อสุขภาพในขณะเดียวกันปัจจัยระดับบุคคลเนี่ยนะฮะก็เป็นตัวที่จะต้องทริกเกอร์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันครับ